สวัสดีค่ะ FC ถุงทองแต่งตัวให้ทองสุกทุกวันเลยวันนี้ใครร่วมด้วย ใครร่วมแจมด้วยทองสร้อยนี่เอง ทองสร้อยจะมาอ้อนแม่นะคะ อันนี้น้องเข้าหาแม่แล้วนะคะ ทำไมลูก หนูจะอ้อนอะไร ทองสร้อยจะอ้อนอะไรแม่ลูก อยากอ้อนอยากมานอนกับแม่โอ้มานอนกับแม่มานอนกับแม่ โอ้ทองสร้อยมานอนกับแม่ โอ้รักมากมายรักมากมายลูกรักมากมาย อยากมานอนบนตักแม่เหรอลูกโอ้ นานๆจะมีโมเมนต์นี้นะคะ FC ปกติทองสร้อยเขาจะไม่ค่อยมาร่วมวง เขาจะอยู่สันโดษเขาวันนี้ทองสร้อย มาคอเคลียร์กับแม่ มาอ้อนแม่นะคะ ส่วนสองคนนี้ยังแต่งตัวให้กันไม่เสร็จเลยค่ะ แต่งตัวให้กันทุกวันเลยห่างกันไม่ได้เลยสองคนเนี้ย ดูวันนี้เปลี่ยนผ้าใหม่นะคะ FC วันนี้เอาตัวทับไว้เลย วันนี้ถุงทองเอาศอกกดไปเลยค่ะ ใช่ไหมลูก ศอกกดไว้เลยใช่ไหม ส่วนสองหนุ่มนอนเฝ้าอยู่ข้างล่างค่ะ พี่ทองคิว พี่ทองเอก นอนเฝ้าอยู่ข้างล่างนะคะ วันนี้กดทับหลังเลยลูก กดทับหลังเลย วันนี้ถุงทองกดทับหลังเลยไม่เอาเท้ากดแล้วใช่ไหมลูก ใช้ศอกทับเลยใช่ไหม โอ้ส่วนคนนี้ มาล้ำหน้าล้ำหลังแม่อยู่นี่แหละ ว่าไงลูก ฮะเอามานอนตักแม่มา มา จึ๊บมานอนตักแม่ อึ๊บ นอนกับแม่นะลูกนะ ทองสร้อยมานอนกับแม่ ไหมลูก ทองสร้อยจะอยู่ข้างๆแม่ใช่ไหมคะ อ้อนอ้อนอ้อน อ้อนอ้อนคอเคลีย อ้อนคอเคลีย อ่ะ คู่นั้น แยกย้ายกันแล้วเหรอลูก คู่นั้นแยกย้ายกันแล้ว ทองสร้อยคอเคลียร์กับแม่ดีกว่าเนาะ เนาะ ทองสร้อยคอเคลียร์กับแม่ดีกว่าอ่ะ ทองสุกไม่ให้น้องถุงทอง กดทับเส้นให้แล้วเหรอลูกฮะ อันนี้ก็มาอ้อนแม่อีกคนนึง นี่ก็มาอ้อนแม่อีกคนนึง ใช่ไหมลูก ขอบคุณ FC นะคะ ที่ติดตามครอบครัวตระกูลทองขอบคุณค่ะ